มองทุกอย่างเป็น Math PODCAST วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ว่าตรีโกณเนี่ยยากตรงไหน และแขกรับเชิญที่เราเชิญมาในวันนี้นะครับ นั่นก็คือพี่ช้าง เย้ พี่ช้างทักทายน้องๆหน่อยครับ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ ทั้งเด็ก วี และไม่ใช่เด็ก วี นะครับ วันนี้ก็ยินดีนะครับ ได้มาพูดคุยกันในรายการนี้นะครับ
ก็วันนี้เนี่ยประเด็นเนี่ยที่เราจะคุยกันเนี่ยเราจะคุยในเรื่องของตรีโกณล้วนๆเลยครับพี่ช้างครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังคอนเทนต์ในวันนี้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆและที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe ช่องของ We by the Brain เอาไว้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพราะว่าช่องนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกเสื้อมองทุกอย่างให้เป็น Math อ่าเสื้อของรายการให้กับน้องๆด้วยนะครับกดติดตามเอาไว้เลยนะครับประเด็นแรกเลยนะครับพี่ช้างครับตรีโกณเนี่ยสำคัญยังไงครับ
โอ้บทนี้นี่นะนะแยกตอบก่อนก็แล้วกันนะ
ฮะ
นะอันแรกว่ายากไหม
ครับ
นะ คือมันก็ติด top สามตลอดอะ top three เลย
<laughs> ใช่
นะตรีโกณมิติเนี่ยต้องต้องมาแล้วเนี่ยความยากนะแล้วก็ฟังก์ชันนี่ก็ยากถ้าถ้าออกให้ยากนะแคลคูลัสนี่ก็ยากเหมือนกัน
ใช่ ครับ ฮะ ครับ
ใช่ไหมแต่ตรีโกณเนี่ยที่เด็กเนี่ยอาจจะมีความขยาดหรือว่ามันแหยงอยู่ในใจเนี่ยเพราะว่า
ครับ ฮะ
แนวโจทย์มันหลากหลาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคนที่จะเรียนตรีโกณได้ดีเนี่ยนะมันก็ต้องมีความขยันอดทนแล้วก็ทำโจทย์เยอะ
ครับ
แล้วความสำคัญที่เมื่อกี้พี่ภูมิถามพี่เนี่ยว่ามันสำคัญแบบไหน มันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าตรีโกณเนี่ยมันมันเชื่อมโยงไปที่บทอื่นด้วย
ครับ ครับ
เชื่อมโยงข้ามวิชาด้วย
ใช่ครับใช่
นะเอาเอาเชื่อมโยงข้ามวิชาก่อนกันแล้วกัน
ฮะ
ก็คือฟิสิกส์เนี่ย
ครับ
ถ้าตรีโกณไม่ได้เนี่ยไปเรียนฟิสิกส์เนี่ยแตกแรงไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยจบข่าวเลย
<laughs> ครับ
นะฟิสิกส์เรียนต่อไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดในวิชาเดียวกันคือคณิตศาสตร์เนี่ยนะ
ครับ
นะในบทอื่นๆเช่นอะไรเวกเตอร์อย่างเงี้ย
เวกเตอร์ใช้ครับ
ถ้าตรีโกณไม่ได้ก็จบข่าวเหมือนกัน
ครับ
จำนวนเชิงซ้อนอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
มันก็ใช้ตรีโกณตลอดถูกไหม
ครับ
ใช้ตรีโกณเยอะด้วยนะ
ใช่ครับ
บทที่ใช้ตรีโกณเยอะพี่เป็นจำนวนเชิงซ้อน
อ่า
เพราะมันใช้ตรีโกณเกือบทั้งหมดเลยในหัวข้อของจำนวนเชิงซ้อนในรูปเชิงขั้ว
อ่า ครับ
หรือ polar form ตรงเนี้ย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่พี่พูดเนี่ย
ครับ
นะคือทิ้งไม่ได้แหละพูดง่ายๆ
อืมแต่คือจริงๆแล้วอ่ะมันใช้ตั้งแต่มปลายเดี๋ยวพอมหาลัยก็ใช้ถูกไหมครับพี่ช้าง
อืม ใช้ตลอดเลยครับ
อืม
นะอันนี้เมื่อกี้พูดแค่ม.ปลายก่อนไงเพราะถ้าพูดไปยาวๆเดี๋ยวน้องจะหวาดกลัวหนักกว่าเดิม
ครับ <laughs> ครับ
นะถ้าเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะ
มหาลัยครับ <laughs> อ๋อใช่
อ่านะวัยวัยรุ่นวัยรุ่นเรียนมหาวิทยาลัย นะ
อ่า
แคลคูลัสหนึ่งแคลคูลัสสองแคลคูลัสสาม
ครับ
สมการเชิงอนุพันธ์ advanced math ต่างๆเนี่ย
ครับ
มันต้องอาศัยพื้นฐานของตรีโกณ
อืมครับใช่ครับ
ฟังก์ชันตรีโกณมิติ
ครับ
นะเขาจะมองตรีโกณเป็นอนุกรมเป็นอนุกรมอนันต์เลยนั่นน่ะพี่ภูมิเรียนผ่านมาที่คณะวิทยาจุฬานี่รู้อยู่แล้วถูกไหม
อ่าใช่ครับ ฮะ <laughs> ครับ
นะถ้าตรีโกณอ่อนเนี่ยเสร็จเลย
ก็จบฮะ
เทคนิค integrate ต่างๆมันต้องใช้ตรีโกณช่วยเยอะใครที่เคยอ่านหรือค้นคว้ามาเยอะก็จะรู้ว่ามันสำคัญจริงๆนะ
ครับ อืม นี่หลังจากที่แบบว่าเออน้องรู้แล้วแหละว่ามันสำคัญยังไงใช่ไหมครับพี่ช้างทีนี้เวลาน้องไปเรียนนะฮะน้องเขาเจอปัญหาอะไรบ้างฮะ ในเรื่องของบทตรีโกณเนี่ย
อืมปัญหาใหญ่นะครับ
ใช่ครับที่
ทำโจทย์ไม่ได้
อันนี้เรื่องปกติฮะ
ปกติเลยใช่ไหม
จริงๆปกติมากผมว่าอืม
เออเนี่ยเนี่ยคือปัญหาใหญ่
ครับ
เด็กหลายคนเลยนะพอเรียนแล้วเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเรียนก็เข้าใจดี
ครับ
แต่ทำไมพอกลับบ้านไปอยู่คนเดียวเนี่ยทำโจทย์แล้วมันทำไม่ได้มันติดตลอดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญหาตรงเนี้ยนะ
ฮะ ขาดคนแนะ ครับ
เด็กจะถามพี่มาเยอะมากเลยนะนะพี่ก็จะขอสรุปแบบนี้คือเวลาจะเรียนตรีโกณเนี่ยหรือเรียนคณิตศาสตร์บทไหนก็ตามเนี่ย
ฮะ ครับ
ไอตอนที่มันเป็นทฤษฎีเป็นเนื้อหาเนี่ยนะ
อ่าครับ ครับ
นะตรงนี้มันสำคัญมันต้องเรียนให้มันเข้าใจลึกซึ้งก่อนแล้วตรีโกณมันจะมีความแตกต่างจากบทอื่นตรงไหนตรงที่สูตรมันเยอะ
ครับ ฮะ ใช่ครับ
เออถ้าจำสูตรไม่ได้เนี่ยสยองขวัญเลย
<laughs> ใช่
นะ หมดสิทธิ์ทำเลยนะขอบอกน้องๆทุกคนก่อนเลยว่าจะทำบทตรีโกณได้เนี่ยต้องจำสูตรได้ก่อน
ฮะ
แต่จำสูตรได้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้นะ
ถูกครับ
เพราะว่าโจทย์ในบทตรีโกณเนี่ยบางทีมันมีเทคนิค
ครับ
มันมีทริค
ฮะ
มันต้องใช้นู่นใช้นี่มีคูณเข้าหารออกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเยอะนะและในแบบเรียนบางทีมันไม่มี
ครับ อืม อืมใช่
นะตรงเนี้ยที่มันขาดไป
อืม
แล้วแบบเรียนของของของบ้านเราเนี่ยนะไม่ได้ว่าแบบเรียนไม่ดีนะแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
เอาเดี๋ยว <laughs> อ่าอ่า
คือคือบางทีลำดับหัวข้อเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าความเห็นพี่นะพี่ก็เห็นแย้งนิดหน่อยนะแบบเรียนก็จะเรียงลำดับหัวข้อไม่เหมือนกับที่พี่เรียงลำดับหัวข้อเวลาสอนที่ที่
อืม
We by the Brain เนี่ยนะ
ครับ
นะมันทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันมันสะดุดมันติดขัด
อืม
ถ้ามาถึงเนี่ยขึ้นขึ้นสูตรยากเลยเนี่ยเออมาถึงบอกเป็นฟังก์ชันเป็นอะไรเลยเนี่ยนะพี่ไม่เอา
ฟังก์ชันขึ้นก่อนเลยอย่างเงี้ยฮะ ครับ ครับ
พี่จะลากจากอัตราส่วนตรีโกณมิติในสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน
สามเหลี่ยมมุมฉากก่อนครับ
ไซน์คืออะไรข้ามฉากคอสชิดฉากแทนข้ามชิด
ครับ
ว่าเอกลักษณ์ไปเรื่อยก่อน
ครับอืม
แล้วค่อยมาพูดวงกลมหนึ่งหน่วย
อืมครับ
นะ แล้วมาไล่มุมรอบศูนย์กลาง
ครับ
ไล่กราฟแล้วค่อยมาไล่สูตรนี่ของแบบเรียนมาถึงขึ้นเป็นฟังก์ชันเลยไซน์คือฟังก์ชันอะไรซีต้า y โดยที่
ฮะ ใช่ ว่า <laughs> ไป
y เท่ากับไซน์ซีต้า
ครับ
อ่าฟังก์ชัน cos คือซีต้า
คอสคือ
x นะ x เท่ากับ
อ่าคอสซีต้า
cos ซีต้าอย่างเงี้ยเด็กมันก็มึนตึบเลยบางที มันก็ทำให้มันสะดุด
ถูกครับ อืม
นะถ้าถ้ามืออาชีพเนี่ยนะ
อืม
สอนมานานๆเนี่ยอย่างพี่เนี่ยสอนมา
ครับ
ก็หลายปีไม่บอกว่ากี่ปีแล้วกันนะ
ตามอายุโรงเรียน <laughs> ตามอายุโรงเรียนอ่า
เออ <laughs> ถามมาที่โรงเรียน เด็กก็รู้หมดเลยว่าสามสิบเจ็ดปีใช่ไหม
<laughs> ครับ
นะคือพี่เห็นแล้วแรกๆพี่ก็สอนตามแบบเรียนแหละแต่ว่ามันไม่
ครับ
work
อืม
นะเออเราน่าจะมาสลับให้มันให้มันให้มันเรียนเข้าใจง่ายกว่าแล้ว
เข้าใจง่ายกว่า อืม
ให้มัน flow ไงเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันลื่นไหลอ่ะ
ครับ ฮะ
มันไม่มีติดขัดเลย
ครับ
มันเรียนได้ต่อเนื่องม้วนเดียวไปเลยพี่ภูมิใช่ไหมพี่ก็เลยมาเรียงลำดับ
อ่า อ่า
หัวข้อใหม่เพราะฉะนั้นใครที่มาเรียนที่
ครับ
We by the Brain นะเวลาได้หนังสือเรียนไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับแบบเรียนที่โรงเรียน
ครับ
แต่ว่าเมื่อเรียนครบแล้วเนี่ย ถามว่าไปสอบได้ไหมสบาย
อืม ใช่ครับ
นอนมานะพระนำเลยนะ
ฮะ ฮะนอน
พาขึ้นโบสถ์ไปบวชไปบวชเออพระรับไปบวชเลยนะนะเกรดสี่นี่นอนมาเลย
อ่าขึ้นบวช ฮะ
นะเพราะว่าลำดับหัวข้อที่พี่เลี้ยงให้เนี่ย
ครับ
มาเรียนแล้วมันโฟล์มันต่อเนื่อง
อืมครับ
นะ แล้ว สำคัญอีกอย่างเลยนะโจทย์เนี่ยมันมันหลากหลายมากเนื่องจากตรีโกณมิติเนี่ยเป็นคณิตศาสตร์ที่มีมานานแล้วเป็นพันปี
ใช่ ครับ
เมื่อก่อนก็มีแค่ตรีโกณมิติใช่ไหมแคลคูลัสยังไม่มีหรอกเออนิวตันยังไม่เกิดมีแค่ตรีโกณมีพีชคณิตมีอะไรพีทาโกรัสอะไรเงี้ยถูกป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับยังไม่มีครับ อืม ครับ
นะพี่ภูมิรู้จักพีทาโกรัสไหม
อ่ารู้จักครับ
อ้าวเป็นเพื่อนกันเหรอ
อ้าวไม่ <laughs> เกิดไม่ทันเขา
เอ
<laughs> รู้จักได้อ่านผลงานของเขา
อ ต้องบอกเออรู้จักจากการอ่านไม่บอกรู้จักเออไม่ใช่เพื่อนกันพีทาโกรัสนี่สามร้อยปีก่อนคริสตกาลนะ
ครับ ครับ
สามร้อย บี ซี ถูกป่ะ before Christ ใช่ไหมเออนะเนี่ยตรีโกณมันเป็นคณิตศาสตร์ที่มันมันเป็นคณิตศาสตร์โบราณมีมานานมานานมามากแล้วแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยโจทย์มันก็จะมีหลากหลายแนวไง
ครับ ใช่ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
เชื่อมบทนั้นบทนี้เชื่อมสมการบ้าง
ครับ
นะเชื่อมพีชคณิตบ้างเชื่อมการแยกตัวประกอบบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
นะโจทย์มันก็จะหลากหลายเพราะคนที่จะสอนตรีโกณได้ดีเนี่ยมันต้องขยันทำโจทย์
ใช่ครับ
เนี่ยปีแรกๆพี่ก็สอนไม่ดีหรอกพอสอนไปหลายๆปีเข้าหลายๆปีเข้าไปไงมันก็เก๋าไง
ฮะ อ่าก็เห็นโจทย์เยอะขึ้น
เออ เห็นโจทย์เยอะ
ทำโจทย์เยอะครับ
ทำมาแต่ก็ยังไม่ได้หมดทุกแนวนะ
ครับ
บางแนวที่มันโอ้โหอำมหิต
ก็ต้องข้ามข้ามมันไปบ้าง
นะ เออข้ามๆมันบ้างเพราะว่า
<laughs> ใช่
รู้ไปมันก็ไม่
ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่
ไม่มีประโยชน์นะทำสอบมันก็ไม่ออกอยู่แล้วใช่ไหม
ครับเข้าใจ ใช่ครับใช่
ถ้าทำเพื่อเอาความสะใจอย่างเงี้ยก็ก็โอเค
สะใจ ถ้าว่างก็ทำใช่ไหมฮะ
เออว่างก็ทำนะใครที่ติดเจอโจทย์แบบนี้จะถามก็ถามได้
เออใช่ใช่ใช่ ครับ
แต่บางข้อคิดไม่ได้ก็อย่าด่ากันนะเออ
<laughs> อ่าใช่คือจริงๆ
อืมนะเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ตรีโกณอ่ะมันต้องเขาเรียกว่าเรียนแบบมีที่มามันต้องมีหนึ่งก่อนถึงจะมีสองถูกไหมฮะมันถึงจะแบบเข้าใจได้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆคุณรัดมาสิบเลยอย่างเงี้ย
ถูก ถูกถูกถูก อืม ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องต้องเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ
แล้วทำโจทย์มันต้องทำจากพื้นฐานเบสิกไปไปปานกลาง
ใช่ ครับ
อ่าไปประยุกต์ขั้นสุดเลยเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
มันมันก็จะมีโจทย์หลายระดับ
ใช่ครับ
นะเพราะเวลาหาโจทย์มามาฝึกซ้อมก็ต้องดูด้วยว่าว่าน้องเขาต้องการไปสอบสนามไหน
ฮะ อืม ถูกครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเออถ้าสนามแค่ midterm final อย่างนี้เด็กๆเออหน่อมแนมก็จัดโจทย์นะเลเวลต้นๆพอหนึ่งสองสามพออืม
โอ้สบายฮะอย่างนี้ครับ อ่าขอแค่ทำ basic ได้ทำพื้นฐานแล้วก็กลางๆที่แบบว่าแตะยากนิดหน่อย
ใช่ ใช่ใช่
ขอแค่นั้นได้ก็พอ
ยังยังไม่ประยุกต์ถึงขีดสุดก็คือจะวัดแค่อะไรความจำ
ครับ ครับความจำ
จำสูตรได้อ่าถูกไหมเออความเข้าใจแค่เนี้ยสูตรนี้ใช้ยังไงถูกป่ะ
ความเข้าใจ ครับ ใช่ครับ
ยังไม่ได้ไปวัดถึงขั้นวิเคราะห์สังเคราะห์หรือบูรณาการ
ใช่ ใช่ครับโอ้
อ่าถ้าพูดแบบฝรั่งหน่อยก็ integration เนี่ยแบบ
<laughs> ครับ
บูรณาการคือมันโหมันเชื่อมโยง
ครับ
ทุกแบบเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
อืมมันผสมแบบหลายบทอย่างเงี้ยก็มีถ้าเกิดว่าโจทย์ตรีโกณที่มันยากขึ้นไปเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ อ่า
เอาแบบยำโน่นนี่นั่นเข้าไปอย่างเงี้ยก็มีถูกไหมฮะ
เนี่ย เรียกว่าถึงขั้นไร้กระบวนท่า
อ่า
นะมันต้องเชื่อมโยงหลายบทเข้าด้วยกัน
อ่า อืมใช่ครับถ้าเกิดว่ามีน้องมาถามครับพี่ช้างครับที่น้องเขาเรียนแบบสมมติเขาเรียนตรีโกณไม่เข้าใจพี่ช้างจะมีคำแนะนำประมาณไหนฮะ
อืม สั้นๆให้สัตว์ใหญ่นำทาง
ครับ ครับ
มาเรียน The Brain
ขอบคุณครับ <laughs> มาเจอพวกพี่อ่านะฮะ
นี่คือคำแนะนำที่ถูกต้องและหวังดีนะครับนะแล้วน้องจะมีความเปลี่ยนแปลงไปแบบ
เออ อืม
มีนัยสำคัญ
ครับ
เห็นเชิงประจักษ์เลยนะ
ครับ
หลายคนที่เรียนไม่รู้เรื่องมาเนี่ย
ครับ
สอบทีไรหวาดผวานอนไม่หลับสอบทีไรตกทุกทีกลายเป็นผ่าน
ฮะ ครับ
กลายเป็น top ห้อง
ครับ
top ระดับชั้นยังมีเลย
อืม
พูดไปน้องก็ไม่เชื่อน้องมาเรียนแล้วน้องถึงจะรู้ว่าพี่พูดจริง
นะ คือจริงๆอะตรีโกณมันมันเรียนเองก็ได้แต่มันใช้เวลาเพราะว่ามันไม่มีคนแนะถูกต้องไหมครับพี่ช้าง
สำหรับน้องที่อยากเรียนเองนะพี่ว่าทำได้นะพี่ภูมิแต่ว่ามันก็ต้อง
ครับ
นะอดทนแล้วก็
ใช้เวลาหน่อยฮะ
ขยันหน่อย เพราะว่าต้องดูเนื้อหาให้มันเข้าใจลึกซึ้ง
ครับ
แล้วสูตรเนี่ยมันต้องแม่นเลย
อ่าครับ
นะ แล้วก็หาโจทย์ที่มันมีการประยุกต์ใช้สูตรเนี่ยมาทำเยอะๆก็ไล่สนามไปเลยตั้งแต่หนังสือคู่มือไปนะข้อสอบแข่งขันในสนามต่างๆแล้วก็ข้อสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัย
อืม ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ทำมากๆเนี่ยมันก็สามารถแตกฉานแล้วก็เรียนเข้าใจประสบความสำเร็จในบทนี้ได้เหมือนกัน
พี่ช้างครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกันเนี่ยครับระหว่างข้อสอบสอบเข้ามหาลัยของอดีตกับปัจจุบันในบทตรีโกณนะครับพี่ช้างพี่ช้างว่าข้อสอบมันเป็นยังไงครับมันง่ายขึ้นหรือว่ามันยาก
อืมความคิดพี่นะเท่าที่พี่มองมาแล้วก็วิเคราะห์อยู่นี่นะ
ครับ
พี่ว่าก็สูสี
อ่าฮะ
นะไม่ไม่ต่างมากมีแค่บางปีแค่นั้นเองที่ไปเจออาจารย์ที่อาจจะ
ครับ
เอ่อท่านมีของเยอะหน่อยปล่อยของเยอะ
<laughs> อยากปล่อยของใช่
ไปเอาพวกข้อสอบแข่งขันยากๆมาเนี่ยคือในเวลาจำกัดมันคิดไม่ได้หรอกสามนาทีครึ่งอะ
ใช่ฮะ ครับ
นะสามถึงสี่นาทีคิดไม่ได้อะถ้าสักครึ่งชั่วโมงต่อข้อเงี้ยมันก็พอคิดได้แต่แบบนี้เขาคงกะมาออกเพื่อ
อืม อืม กันเต็ม
ประกาศถ้าเป็นความคิดพี่นะเขาเรียกว่าประกาศแสนยานุภาพทางวิชาการของผู้ออกข้อสอบ
<laughs> จริงฮะอ่า
นะ เออคือมันมันมันยากโดดเลยอะพี่ภูมิเห็นไปเนี่ยโอ้มันถ้ามันคิดข้อนี้ข้อเดียวมันจะเสียหายข้ออื่นเยอะ
อืม ใช่ ใช่ ครับ
บางทีต้องทิ้งไปแต่โดยโดยรวมนะ
ครับ ครับ
นี่เราพูดถึงถึงภาพรวมเนี่ยพี่ว่ายังโอเคใกล้เคียงกันอยู่แต่บางปีก็มี
อืม
มีปานกลางค่อนมาทางง่ายก็เยอะเหมือนกันนะ
ก็มีเหมือนกัน
อย่างปีหกเจ็ดนี่ไง
ครับ
คณิตหนึ่งประยุกต์เอเลเวลเนี่ยเออก็ง่ายมองตาเปล่าตอบเลยไม่ได้ทดเลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหม
ใช่ ใช่ฮะใช่ ใช่ฮะ
นะง่ายก็อย่าไปว่าเขาเขาจะได้ออกง่ายๆอย่างนี้เออ
ใช่ครับเขาจะได้ออกง่ายๆแบบนี้ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่เป็นยุคแพท ที
โอ้โห่
พี่ช้างเคยบอกว่าเขาเอาข้อสอบแบบ เอ ไอ เอ็ม อี มาออก
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ข้อสอบแข่งขันระหว่างรัฐของอเมริกาบ้าง
อเมริกาใช่ครับ
ข้อสอบที่เชิญเด็กไปลงละสามคนห้าคนเป็นทีมทีมเหมือนเหมือนกับสมาคมของเราเนี่ยที่แข่งกันเป็นทีมทีมที่ยากๆหรือว่าอะไรเงี้ย
ฮะ ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
นะเออ
เออพวก
มันมันก็เลยจะมีโดดออกไป
ใช่ฮะ
อ่าเขาเรียกว่าเห็นชัดเลยว่าอย่างนี้มันมันวัดผลไม่ได้
<laughs> ครับ
มันไม่ใช่ข้อสอบวัดความรู้
ครับวัดดวง
มันจะเป็นวัดดวงไปเออวัดดวงไป
ใช่ครับอืมใช่จริงครับเพราะยุคนั้นก็อุ้ยเซาท์แคโรไลนาก็เอามาออก
ใช่ใช่ใช่
มีเซาท์มาออกมีอะไรพวกนี้มาออกด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะงงเซาท์แคโรไลนานี่คือชื่อมหาวิทยาลัย
ครับ ครับอ่าเป็น
อ่า
math contest ของเขา
เป็น เออเป็นชื่อรัฐใช่ไหมแคโรไลนาถูกไหมเออนะอืม
ครับอ่าแคโรไลนาอ่า ก็แสดงว่าคือถ้าเกิดเทียบแล้วเนี่ยระหว่างเรากับต่างประเทศเนี่ยข้อสอบเราก็ถือว่าไม่ได้ยากมาก
ก็ก็ไม่ได้ยากมากแต่เราก็ไม่ขี้เหร่นะพี่ว่าวิชาการเมืองไทยเราเนี่ย
ครับ
ก็ก็ไม่ไม่ไม่เป็นรองใครเท่าไหร่นะ
ครับ
สิงคโปร์อินเดียก็อาจจะยากกว่าเรานิดหน่อย
อืม ครับ
อินเดียนี่คนเขาเยอะไง
ครับ
เวลาเขาจะคัดคนเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยที่นั่งมันจำกัดเขาก็อาจจะต้องออกยากหน่อย
ฮะ อ่า
นะอินเดียเนี่ยพี่ว่าค่อนข้างยากเหมือนกัน
ครับ
นะพี่เห็นบางข้อพี่ยังสะดุ้งเลย
<laughs> จริงครับ
เฮ้ยโอ้โหออกแบบนี้เลยเหรอวะเออนะ
โอ้ อ่า อืม
แล้วบางทีเราก็อาจจะไปก๊อปปี้เข้ามาบ้าง
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่คณิตศาสตร์อย่าอย่าอย่าพูดว่าก๊อปปี้เลย
ได้แรงบันดาลใจครับ
เออได้แรงบันดาลใจเออได้แรงบันดาลใจเพราะมันมันมันถามได้หลายจุดถูกไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างพี่บอกตั้งแต่ตอนต้นน่ะว่าตรีโกณมิติเนี่ยมันเป็นคณิตศาสตร์ที่มีมายาวนานมาก
ครับ ครับ
นะต้นแบบพื้นฐานเนี่ยเราก็เอามาจากอังกฤษ
อ่าใช่
นะอังกฤษเนี่ยเขาจะมีหนังสือที่ใช้ทั่วโลกเลยฮอนแอนไนท์เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ อ่า ใช่
คนแต่งชื่อฮอน
ครับ
อีกคนหนึ่งคือชื่อไนท์ก็ใช้เล่มนี้แปลเป็นไทยบ้างแปลเป็นเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้บ้าง
อืม ใช่ครับ
นะพักหลังเนี่ยก็จะใช้ของพวกอะไรรัสเซียก็โอเค
ใช่ ใช่
นะอินเดียสิงคโปร์เงี้ย
จีน จีนก็มีก็มีสวยๆอยู่
จีน จีนมันไม่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษไงอ่านไม่ออกไง
ใช่ ครับ
นะอินเดียมันมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษใช่ไหม
อ่า ครับ
รัสเซียก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าเป็นภาษาภาษารัสเซียเนี่ยโอ้โหอ่านไม่ได้เลยมันมันตัวมันแปลกๆเออนะเราเราไม่ชำนาญไง
ครับเออตัว อืม
จะดูสมการดูอะไรอย่างเดียวก็ไม่รู้มันถามอะไรกันแน่ใช่ไหมอืม
อืม อืม ก็ถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ย ระดับการออกข้อสอบของเราเนี่ยก็ถือว่าโอเค
โอเคเลยเออพี่ว่าสู้ได้สู้ได้ไม่อายเขาไม่อายเขา
เทียบกับชาวบ้านได้เลย สบาย อ่า อืม
ถ้าภาษาเขาเรียกมีทรงเหมือนกัน
อ่า
อ่าเด็กเราเวลาไปเรียนแลกเปลี่ยนอะไอโครงการอะไร
ครับ
เอ เอฟ เอส ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
American Field Student เนี่ยนะไปอเมริกาเรียนสบายเลยที่ที่เขาเคยมาพูดให้ฟังนะ
ครับ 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 แต่คือ
ในในอาเซียนเนี่ยพี่ว่าสิงคโปร์อะนะเออเวียดนามแต่เวียดนามก็ต้องเฉพาะกลุ่ม
เวียดนามเงี้ย ครับ มาใช่ใช่ใช่
อ่าเฉพาะเฉพาะเด็กที่เขาต้องการปั้นเหมือนกัน
อืม
ถ้ามาตรฐานทั่วๆไปก็พอๆกับเรา
ถ้าเทียบข้อสอบที่เป็นข้อสอบตรีโกณเนี่ยครับพี่ช้างที่ในประเทศเฉพาะในประเทศนะครับพี่ช้างว่าข้อสอบสนามไหนที่มันยากที่มันง่ายกว่ากันนะฮะ
อืม อืมที่พี่ภูมิถามนี่มันมันกว้างเดี๋ยวพี่จะบีบให้มันแคบลงมา
ครับ ฮะ
มันมันต้องพูดอย่างนี้แบ่งเป็นมต้นกับมปลายก่อน
ครับ
ถ้ามต้นเนี่ยนะสนามที่ไปสอบแข่งขันคัดเลือกนี่นะ
ครับ
อ่าไม่โดนวิทยานุสรณ์นี่เอ็มวิทเนี่ยไม่ต้องพูดตรีโกณไม่ออก
อ่า ครับ
เควิทก็ไม่ออกเพราะมันสอบถึงแค่มสอง
ครับ
ถูกไหมก็จะมีสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดม
ครับ
กับ ไอ เจ เอส โอ
อ่า
สองอันเนี้ยนะก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าเตรียมอุดมเนี่ยก็จะซอฟต์ลงมาหน่อย
ครับ อ่า
ง่ายกว่านิดหน่อยนะแต่ใช้พื้นฐานความรู้อันเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็จะออกตรงพวกเอกลักษณ์นะพวกส่วนกลับพวกแก้สมการตรีโกณพวกเนี้ยนะเพราะสนามเตรียมกับสนาม
อ่า ครับ
ไอ เจ เอส โอ เนี่ยนะ
อืม
ไปแนวเดียวกัน
ครับ
นะสอบ ไอ เจ เอส โอ มาปุ๊บก็สอบเตรียมได้เพราะบางทีเตรียมก็เอาข้อสอบ
ฮะ
ไอ เจ เอส โอ
เอามาเล่นครับอ่า
มาเปลี่ยนตัวเลข แล้วก็มาออกไปก็สอบคัดเลือกเข้าม สี่
ครับ
ซึ่งก็ค่อนข้างจะโหดร้ายเหมือนกันถ้าเด็กเตรียมตัวไปไม่ดีเนี่ยโอกาสรอดก็ยาก
ใช่ใช่ ครับ
นะตรีโกณของของเตรียมอุดมเนี่ยพี่ว่าก็ ข้อง่ายก็มีนิดหน่อยไม่เยอะ
ครับอืม
นะส่วนใหญ่จะปานกลางค่อนไปทางยาก
อ่า
ม.ปลายไปทำบางทีก็ยังมีมีสะดุ้งเลยเออเพราะพี่ทำก็บางทีก็ยังมีหนาวเหมือนกันบางข้อ
<chuckles> มีหนาว <chuckles> ครับ
นะอันนี้คือม.ต้นนะ
อ่า ฮะ
ถ้ามาสนามม.ปลายเนี่ยม.ปลายตอนนี้ถ้าคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยเมื่อก่อนมันมีคณิตหนึ่งวิชาสามัญ
ใช่ครับ
แล้วก็มีแพทหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขายุบรวม
แพทหนึ่ง ครับ
เป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่ง A level แล้วปัญหาของไอ้ความยากเนี่ยนะ
ครับ
ของไอ้ตัวคณิตคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่ง A level เนี่ยคือจำนวนข้อที่ออกมันน้อย
ใช่ครับ
เขาดันไปยุบเหลือสามสิบข้อแล้ว
ครับ
ลดเวลาลงเหลือชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับ
นะใครที่ยังไม่รู้ต้องรู้เลยนะน้องๆม.ปลายนี่นะต้องรู้เลยนะเมื่อก่อนมันสามชั่วโมง
ฮะ ครับ
สี่สิบห้าข้อถูกไหมเป็นเติมคำสิบ
ฮะ ใช่
choice สามสิบห้า
ห้าครับ
เดี๋ยวนี้ยุบเหลือเติมคำห้า choice ยี่สิบห้าเหลือสามสิบข้อ
ห้า ห้า ครับ
ทอนเวลาลงเหลือชั่วโมงครึ่งตรีโกณเคยออกได้ สี่ถึงห้า ข้อก็ออกเหลือสองข้อ
ครับ ใช่ครับ
ปัญหาสำคัญก็คือว่า
ออกตรงไหน
มันจะออกหัวข้อไหนนี่ไง
<laughs> ใช่
หัวข้อมันยุบยิบไปหมดเลยวงกลมหนึ่งหน่วยก็มี
เออ ครับ
มุมรอบศูนย์กลางก็มี
ก็มีสูตรก็
สูตรตรีโกณก็มีฟังก์ชัน inverse ก็มี
invert ก็มีครับ
อ้าวระยะทางความสูงการแก้สามเหลี่ยม
ครับ
นะถ้าให้พี่จำแนกเร็วๆก็มี เจ็ดแปด หัวข้อย่อยแล้วมันออกข้อสอบได้สองข้อเนี่ยก็ต้องอ่านให้ครบไงเพราะไม่รู้ว่าออกตรงไหนน่าจะบอกเลยนะปีนี้จะออกหัวข้อนี้ปีนี้จะออกหัวข้อนี้ทำไมเขาไม่บอกพี่ภูมิรู้ไหม
ฮะ ก็ต้องอ่านให้ครบ ฮะ อ๋อนี่ใช่ ทำไมอะ
เพราะไม่ใช่หน้าที่เขาไงนะคนสอบคุณต้องไปเตรียมมาเอง
<laughs> ใช่ ใช่
คุณต้องไปเตรียมมาเองหน้าที่คุณไม่ใช่หน้าที่ฉัน
เออโอเค
ฉันมีหน้าที่ออกออกตรงไหนก็ได้
อืม
สุดแต่ใจจะไขว่คว้าคว้ามาออกไปเรื่อยถูกเปล่า
<chuckles> จริง
นะไอ้คนทำไมครับไอ้คนที่เตรียมตัวทำไมเขาต้องเตรียมให้พร้อม
อ่ะ ก็หนักอยู่
ไม่มีสิทธิ์พูดว่าโอ้ยออกตรงนี้ใครจะไปรู้ว่าออกตรงนี้
<laughs> เอาก็เรียนมาแล้ว <laughs> ก็ต้องเรียน
ไม่ได้เออมันต้องมันต้องรู้เพราะเขาบอกไง
อ่ะ
ออกฟังก์ชันตรีโกณมิติ
ครับ
มีกี่หัวข้อคุณต้องรู้หมด
อ่าก็จริงนะ
มันก็ต้องเตรียมการเนิ่นๆหน่อยนะ
อืมเมื่อกี้ก็เราก็รู้ไปแล้วแหละว่าข้อสอบเนี่ยที่พี่ช้างวิเคราะห์ก็คือว่าณปัจจุบันข้อสอบสอบเข้ามหาลัยกับอดีตไม่ต่างกันเลยถูกไหมฮะระดับความยากถือว่าพอๆกัน
ครับ ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดเราไปดูเทียบกับต่างประเทศข้อสอบสอบเข้ามหาลัยของเราก็ถือว่ามีภาษีถือว่า
อืม อืม
วัดกับเขาได้
อืม
ใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
พอได้พอได้
พอได้อยู่อ่าฮะแล้วคำถามอีกหนึ่งคำถามสำคัญเลยที่น้องๆชอบถามกันก็คือว่าไอ้บทเนี่ยมันยากขนาดเนี้ยเรียนเยอะขนาดเนี้ย
อืม อืม อืม
ทิ้งได้ไหมครับ
โอ้ยอย่าไปอย่าไปทิ้งเลยเสียดายของ
<laughs> ครับถ้าดูจากข้อสอบปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับพี่ช้าง
เออ ถ้าถามพี่นะไม่ควรทิ้งหรอกถ้าคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่ง A level สองปีที่ผ่านมานะ
ครับ
โอ้อ่านหน่อยนะตั้งใจทำโจทย์หน่อยพี่ว่าคะแนนบทตรีโกณเนี่ยเป็นของเราแน่
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยไปทิ้งบทนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงจำนวนเชิงซ้อน
ครับ อ่าใช่
เกิดมันมาออกใน part polar form เนี้ย
โอ้ย
รูปเชิงขั้วเนี่ยไม่ต้องทิ้งคู่เลย
ใช่ครับ
ทิ้งแบบแพ็คคู่
ใช่ฮะ
แล้วเวกเตอร์เกิดมาออกตรงใช้ตรีโกณตรง dot ตรง cross อย่างเงี้ย
โอ้
ทิ้งแบบแพ็คสาม เห็นไหมโอ้มันทิ้งหลายบทนะ
<laughs> ทิ้ง ใช่ครับ
มันทิ้งเยอะทิ้งเยอะ
ทิ้งหนึ่งทิ้งหนึ่งเหมือนกับแถมอีกสองอ่ะ
เออทิ้งหนึ่งอีกแถมอีกสองนั่นแหละพี่ภูมิ
<laughs> ครับเรียบร้อยอ่ะ
ไม่ควรไม่ควรถ้าถามพี่นะในฐานะผู้สอนนะพี่ว่าไม่ควรทิ้งอะนะ
อืม อืม
คือถึงแม้ว่าเวลาจะน้อยก็ตามเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ก็ก็เลือกบางหัวข้อมามามาอ่านมาทวนก็ยังดีอย่าไปทิ้งเลยเราก็มาดูว่าหัวข้อไหนออกเยอะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ก็ดูหัวข้อนั้นหน่อย
ครับ
นะโอ้ถ้าทิ้งนี่
อืม คือ
เสียดายเสียดายแทน
ใช่คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะไปสอบอย่างนี้ใช่ไหมครับผมว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะมีแบบพื้นฐานจำสูตรได้ใช้สูตรพื้นฐานให้ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่อย่าทิ้งแบบว่าลบมันออกไปจากหัวอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ไม่ไม่โอเคไม่แนะนำ
อืม ใช่ใช่ ใช่ อ่า ไม่โอเคมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้ามันยากคนจะเรียนได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนตั้งกี่รุ่นมาถูกเปล่า
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ
ที่ก็บอกว่ายากยากยากก็อย่าไปโดนเขาป้ายยามากถูกเปล่า
<laughs> ใช่
เออถามว่ายากไหมมันก็ยากมันก็ยากกว่าบทอื่นเพราะโจทย์มันพลิกแพลง
ยากใช่ครับ ฮะ ฮะ
มันใช้สูตรใช่ไหม
อ่า
สูตรก็ต้องแม่นมันพลิกแพลงมันเชื่อมโยงได้นะมันต้องมีการอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
ก็อย่าไปโดนเขาป้ายยามากก็ไปลองดูเดี๋ยวมันยากจริงไหมก็ลองไปลองลองทำดู
ฮะ ครับ
ไม่รู้ก็ถามเพื่อนถามคนที่เก่งกว่าถูกเปล่า
ครับ
สุดท้ายถ้ามันหาทางไปไม่ได้จริงๆก็มาถามพี่ช้างก็ได้ถูกป่ะ
ครับอืม
เออไม่เรียน วีบายเดอะเบรน ก็ตอบให้อืม
อ่า <laughs> ใช่
อืมแต่ตอบช้าหน่อย
<laughs>
<laughs> ล้อเล่น
ครับก็ตอบให้เราก็ตอบให้เราก็ตอบให้ถ้าน้องมีข้อสงสัยอะไรก็
เออก็ตอบให้ตอบให้เออ อืมอืมใช่ใช่ใช่
ส่งมาหาพวกพี่เนี่ยพวกพี่ก็จะตอบให้นะครับเออ
อืม
พี่ช้างครับน้องๆเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเขาทำโจทย์ได้แล้วนะแต่ว่าประเด็นอยู่ตรงที่ว่าบางคนเขายังทำช้าอยู่ครับพี่ช้างครับ
อืม
พี่ช้างมีเทคนิคหรือวิธีการอะไรไหมครับที่จะทำให้เขาได้ทำได้ไวขึ้น
อ่า น้องๆที่พี่ภูมิพูดถึงเนี่ยก็ถือว่ามีความรู้พื้นฐาน
ครับ
ในระดับพอสมควรแล้ว
ฮะ
ที่พี่จะแนะนะอันนี้แนะจากใจจริงเลยนะ
ครับ
ว่าถ้าเด็กส่วนใหญ่ทำเองเนี่ยจะไม่รู้ว่าโจทย์ของตรีโกณเนี่ยนะในบทตรีโกณเนี่ยบางทีมันก็ออกซ้ำแนว
ครับ อ่าใช่ครับ
แล้วถ้ามันออกซ้ำแนวนี่นะ
ครับ
บางทีเราไม่ต้องไปเริ่มต้นทำใหม่ตั้งแต่ต้น
ฮะ
เราผลสรุปไปใช้เลย
ครับ
นะพี่ยกตัวอย่างเห็นชัดๆเลยนะอย่างมุมสิบห้าองศาอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ไม่ต้องไปนั่งทำไซน์สิบห้าองศาเกิดจากไซน์หกสิบองศาลบสี่สิบห้าองศากระจายสู่ไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเหมือนเดิมไม่ต้อง
<laughs> อ่าสี่ห้า อ่า ครับ
เราทำมาแล้วเราเอาค่าของมันเนี่ยมาสร้างเป็นสามเหลี่ยมเลย
ฮะ ใช่ครับ
สร้างเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก
ครับ
มุมแหลมสิบห้าองศาด้านตรงข้ามมุมสิบห้าองศายาว
ครับ
รูสามลบหนึ่งด้านประชิดมุมสิบห้ายาวรูสามบวกหนึ่ง
รูทสามลบหนึ่งฮะ ลบหนึ่งครับ
ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวสองรูสอง
สองรูทสองนะฮะ
จำรูปนี้ก็ได้หมดเลยใครถามไซน์สิบห้าข้อสิบห้าตอบปากเปล่าทันทีบางคนวาดรูปในอากาศได้ไม่ต้องไปนั่งทดซะด้วยซ้ำเห็นไหม
ใช่อืม อืม ใช่ครับ
หรืออย่างบทเรื่องการแก้สามเหลี่ยมเนี่ย
ครับ
นะกว่าที่น้องจะรู้ว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งถ้าด้านยาวสามหน่วยห้าหน่วยเจ็ดหน่วย
<laughs> ใช่ เจ็ดหน่วยครับ
มุมป้านคือมุมที่อยู่ตรงข้ามด้านยาวเจ็ดหน่วยคือมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ยต
ฮะ โอ้โหครับ
้องทำโจทย์ตั้งเยอะแต่พี่มันทำมาเยอะไง
ครับ
พี่เห็นแล้วสามห้าเจ็ดเมื่อไหร่นะเท่ากับขนาดปืนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
สาม มห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
มุมป้านหนึ่งร้อยยี่สิบออกเป็นสิบครั้งแล้ว
แค่นี้เอง
ถ้าจำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลา
อืม ครับ
ทำโจทย์ได้มากขึ้นวันสอบคะแนนเราก็จะมากตามด้วยไง
อ่าลดเวลาในการทำโจทย์ทำข้อสอบ
เออนี่เนี่ยเทคนิคให้
อืม
ว่าอะไรที่มันเอ๊ะเราทำแล้วเอ๊ะมันเจอบ่อยเจอบ่อยเจอบ่อยต้องรู้จักสร้างผลสรุปเองแบบนี้
ครับ
นะแล้วมันก็จะทำให้คะแนนเรามากขึ้น
สรุปแล้วนะครับตรีโกณเนี่ยเอาจริงๆคือบทที่สำคัญบทหนึ่งใช่ไหมครับพี่ช้างครับแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าตรีโกณอาจจะเป็นบทยากบทหนึ่งแต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากมาก
ใช่ครับ อืม
แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีลำดับการเรียนรู้ที่ถูกต้องเรียนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเรียนเป็น
อืม
step
ครับ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจบทนี้ได้ง่ายจริงๆแล้วการที่เราจะจำสูตรได้ทำโจทย์ได้เกิดจากการฝึกฝนทั้งนั้นเลย
ใช่ อืม ใช่
ต้องฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆมันถึงจะสามารถแบบว่า ทำข้อสอบที่ยากได้ข้อสอบที่
อืม
advance มากยิ่งขึ้นได้
อืม
แล้วบทนี้มันไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์อย่างเดียวใช้ในทั้งฟิสิกส์ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าบทนี้ไม่เข้าใจเวลาเราไปต่อยอดกับวิชาอื่นๆหรือบทอื่นๆก็จะยากมากยิ่งขึ้นงั้นก็สุดท้ายนี้ก็ขอพี่ช้างครับ
ใช่ อืม
ให้กำลังใจน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ A-Level แล้วก็กำลังเตรียมตัวสอบในบทบทนี้หน่อยครับ
ใช่ คือพี่ก็อยากจะบอกน้องๆนะว่า
ครับ
ถึงมันยากแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่เราจะเรียนเข้าใจ
ครับ
นะเหมือนกับหนังจีนนะเคยดูไหม
ครับ
เออคร่ำเคร่งฝึกฝนอดทนค้นหา
ครับ
เห็นป่ะคร่ำเคร่งโอ้โหต้องมุมานะเห็นไหม
โอ้โห ฮะ
ฝึกฝนเนี่ยต้องทำโจทย์เยอะๆเห็นป่ะ
ครับ
อดทนต้องอึดอย่าไปท้อทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถามเพื่อน
ครับ ครับ
ถามใครถามพี่ก็ได้ใช่ไหมเห็นป่ะค้นหาเอาหาโจทย์มาทำจนมันตกผลึกอ่ะสุดท้ายก็ไร้กระบวนท่าเพราะมันอยู่ในตัวเราแล้วนะตรีโกณเนี่ย
ครับ ครับ อ่าใช่
บางคนอย่างที่พี่ภูมิบอกเขาจะบอกเลยว่าโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องยากเลย
ครับ อ่าใช่
ลองไปถามเพื่อนบางคนดูก็ได้เขาบอกไม่ยากหรอกแต่ที่เขาพูดว่ายากเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่ายาก
อืม อ่า
เขาป้ายยาเรามาไง
ป้ายยามา
ถูกป่ะเอออย่าไปกลัวยากไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ นะมันยากแต่เราก็เรียนเข้าใจได้
อืม ครับ
นะถ้าเราทำไมเออมีความตั้งใจจริงมุ่งมั่นน่ะ
ครับ
นะเราเอาเนี่ยเนี่ยนะอีเตอร์รู้จักอีเตอร์ไหมที่เขาไว้ขุดดินของของเออของชาวสวนใช้เนี่ย
ฮะ ขุดดิน อ่า ครับ
เราเจาะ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 อยู่เรื่อยเนี่ยนะเราไม่ยอมหยุดเนี่ยมันต้องเจอตาน้ำจนได้แหละถูกป่ะ
ครับ อืมใช่
เจาะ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 ปุ๊บไปไงอ่าทิ้งเปลี่ยนหลุมใหม่เออ
เจาะแล้วหยุด <laughs> เจาะแล้วหยุด
เออนี่ยากไม่เอาเว้ยหนีไปทำตรงนู้นตรงนี้
ครับ
นะมันก็มันก็ไม่ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางของเราถูกไหม
ครับ
เชื่อเถอะพี่ยืนยันเลยนะ
ครับ
ยากจริงไม่เถียงเพราะถ้าบอกว่าไม่ยากเดี๋ยวจะว่าแต่หรอ
ครับ
นะเออนะ
<laughs> อย่าผัวนะ
ยากจริงแต่ว่าเรียนรู้เรื่องได้ไหมเรียนเข้าใจได้ไหมได้แต่มันต้องรู้วิธีการ
<laughs> ครับ ครับ อ่า
มันต้องมีความอดทน
ครับ
มีความตั้งใจนะมีวินัยพูดง่ายๆนะ
อืม อ่า
นะเป็นไปได้ครับนะบทเนี้ย
ครับ
นะน้องสามารถพิชิตมันได้แน่พี่ช้างเชื่อมั่น
ครับ
นะเป็นกำลังใจให้เลยครับ
ครับน้องๆคิดว่าบทตรีโกณเนี่ยยากตรงไหนคอมเมนต์มาบอกพี่กับพี่ช้างหน่อยนะครับ
พี่ภูมิเคยได้ยินนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งเขากล่าวไว้ไหมตรีโกโนเมตรีไม่ใช่เรื่องยากถ้าทุกคนตั้งใจจริง
ใครพูดนะครับ
เดอเชง
<laughs> พี่ช้างครับมีคำถามหนึ่งที่ผมอยากถามพี่ช้างครับเราเรียนคณิตศาสตร์กันไปทำไมนะครับ
โอ้คำถามเด็ดเลยนะเนี่ยนะ ในความคิดพี่นะ
ครับ
พี่ว่าเราเรียนคณิตศาสตร์ไปเนี่ยนะมันเป็นการฝึกความคิด คิดอย่างมีระบบ นะคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็ฝึกความอดทนมีระเบียบวินัยแล้วมันก็ช่วยเอาไปใช้ใน แขนงวิชาอื่นได้ด้วยนะ
ครับ
เวลาจะไปต่อปริญญาโทหรือว่าอะไรเงี้ยนะมันต้องใช้คณิตศาสตร์เนี่ยมันสำคัญ
ครับ
นะคนเรียนคณิตศาสตร์ได้ดีเนี่ยพี่ว่าก็ ก็น่าจะเป็นคนที่มีเหตุผลมีตรรกะที่ที่ดี
ครับ
อืม